มาครับคุณผู้ชมคลิปนี้เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมมาดูนะครับอัปเดตสต็อก Vios กันนิดหนึ่งนะฮะฝั่งนี้นี่ลดราคาทั้งแผงด้วยนะใครสนใจนะครับ Gen 3 ก่อน Minor Change Gen 2 ก็มีนะครับคลิปนี้มีให้ดูทุก Gen เลยใครกำลังมองหา Vios อยู่ติดตามผมบิววีออสมือ 2 อยู่นะครับมั่นใจไว้ใจได้ครับบริษัทเพชรยนต์นะครับมินบุรีเสรีไทย68 แยก 1 นะฮะคุณผู้ชมครับ Vios มาตรฐานเกรด A ครับตรวจสภาพรถให้ฟรี 274 จุดนะครับการันตีโครงสร้างไม่มีการชนหนักหรือความจมน้ำนะครับคลิปนี้อัปเดตมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามไปดูครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆที่สนใจ Vios มือ 2 ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมฮะบิว Vios มือ 2 พบกันกับผมครับบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวคลิปนี้พาคุณผู้ชมมาอัปเดต Vios กันบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็จอดอยู่ตรงนี้ 6 คันนะ เรียกว่าเป็นตัวอย่างแล้วกันสำหรับที่ Vios Gen ที่เพชรยนต์มีณตอนนี้นะครับ ก็จะมี Gen 2 Gen 3 ก่อน Minor Change นะครับ แล้วก็ Gen 3 ที่เป็นตัว Minor Change ตัวด้านหน้าสีขาวนี้ มีให้เลือกรับชมเหมือนกัน และคลิปนี้นะครับ มีการปรับราคาฝั่งด้านขวาเนี่ยทั้งแถบเลยนะ ปรับราคาเพิ่มเติมให้นะครับ เดี๋ยวราคาจะโดนแค่ไหนนะครับ มีรุ่นไหนกันบ้าง ได้ดูกันผ่านคลิปนี้นะครับ ใครที่สนใจ Vios อยู่คลิปนี้ห้ามพลาดครับ หรือว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ตรงเนี้ยที่ตั้งโชว์นี้ยังไม่ถูกใจ ผมมีหลังบ้านนี่อีกหลาย 10 คันนะครับ ต้องบอกเลย Vios ตอนนี้รู้สึกจะสต็อกสัก 40 คันได้นะ Vios นะครับ เฉพาะ Vios นะ น่าจะมีสัก 30-40 คันได้นะครับ ตรงเนี้ย ก็ถ้าดูแล้วสนใจนะครับ ยังไงติดต่อมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรผมขึ้นมาให้หน้าคลิปแล้ว เดี๋ยวฝั่งขวาตอนนี้มีอะไรบ้าง ระหว่างรอน้อง เช็ดรถอยู่นะครับ เดี๋ยวผม ไล่ฝั่งนี้ให้ดูก่อนนะครับ เริ่มที่คันแรกก่อนเลย คันแรกสีน้ำตาลนะครับ เป็นสีที่หายากด้วยนะ เป็น Vios โฉม Gen 3 ก่อน Minor Change นะครับ คันนี้เป็นตัว G นะ สวยๆเลยนะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยใส่ชุดแต่งมาให้แล้วรอบคันนะครับ เป็นสเกิร์ตนะ เป็นสเกิร์ตรอบคันเลย ถือว่าหล่อเหมือนกัน ถือว่าหล่อเลย และส่วนตัวผมนะ ผมว่าล้อแม็กของโฉม Gen 3 ที่เป็นก่อน Minor Change เนี่ย ผมว่าสวยนะ ถ้าเทียบเท่ากันกับว่าอันเนี้ยโฉม Minor Change คุณผู้ชมนะ ความที่เป็น Minor Change เนี่ยเขาจะดูเงาดูรมดำมากกว่า แล้วก็ดูมีขยิกมากกว่า แต่ถามส่วนตัวผมว่า ล้อแม็กที่เป็นลายเนี่ยมันดูแบบเรโทรดีนะ มันดูแบบรุ่นเดอะรุ่นเก่านะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบอยู่นะ Vios Gen 3 ก่อน Minor Change นะครับ คันนี้เป็นปี 1.5 รุ่น G ปี 13.14 คุณผู้ชมครับ เลขไมล์อยู่ประมาณ 130,000 โลนะครับ ภาษีพรบนะครับ บริการฉุกเฉินผมมีแถมให้หมดนะครับ ฟรีนะครับ คันนี้ก็จะได้เป็นตัวรองท็อปนะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวท็อปจริงๆ มันจะเป็นตัว S นะครับ คันนี้เรียกว่ารองท็อป แต่ก็ออปชั่นก็ครบเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยเขาติดในเรื่องของไฟ LED ด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับทำเป็น Daytime Running Light นะครับ จากป้ายแดงจริงๆเนี่ยไม่มีนะครับ ตรงนี้มันติดเพิ่มเติมเข้ามาเป็นไฟ LED ก็หลายเม็ดอยู่พอสมควรนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้ว ตัวรถเป็นสีน้ำตาลนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะ เป็นสีที่หายากพอสมควรเลย ไม่ค่อยจะได้เห็นสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ได้ในเรื่องของชุดแต่งมาให้แล้วรอบคัน เรามาดูราคากันดีกว่านะ Vios 1.5 รุ่น G คุณผู้ชมคันนี้ หน้าป้ายครับ 310,000 บาทครับ 1.5 รุ่น G ปี 13.14 ไมล์ 132,000 โล คุณผู้ชมครับ หน้าป้ายอยู่ 310,000 บาท วันนี้คลิปนี้พิเศษครับ คุณผู้ชมครับ เอาไปเลยครับ 279,000 คุณผู้ชมจบไหมคันนี้ 279,000 Vios 1.5 รุ่น G นะครับ ปี 13.14 นะครับ ก็ชุดแต่งรอบคันเลย ได้สเกิร์ตสปอยเลอร์ไปรอบคันนะ มีducktail ตูดเป็ดให้วนมาดูด้านหลังนะครับ ในราคา 279,000 ผมมองว่าโอเคเลยนะครับเนี่ยชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันแล้วก็มีท่อมาให้ด้วยนะ คันนี้อาจจะดูซิ่งนิดนึงนะครับ ใครไม่ชอบเราก็เปลี่ยนปลายเอานะใครไม่ชอบเราก็เปลี่ยนปลายเอาเราเก็บไว้แค่ชุดแต่งสเกิร์ตก็อย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่ราคาเนี่ยถือว่าหั่นมาพอสมควรเลย เหลือ 279,000 ผมมองว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ กับเลขไมล์ที่ ไมล์วิ่งมาเพียง130,000กับรถปี 13.14 ผมว่าโอเคนะครับ ภายในสวยงามนะฮะ สภาพแบบว่ากริบๆนะ เบาะผ้านะครับ ได้เป็นเบาะผ้านะรุ่น G โฉมนี้นะครับ เบาะผ้า สีดำฟ้านะครับ ก็ถือว่าโอเค สวยงามนะครับ เกียร์ออโต้นะฮะ นี่ เครื่องเสียงวิทยุอะไรพวกนี้ก็ครบถ้วนดีนะครับ traction control มีให้เรียบร้อยนะสำหรับตัวนี้เอาขออภัยเป็นกระจกมองข้างแบบปรับไฟฟ้านะครับกันสาดมีให้เรียบร้อยแล้ว จาก 310,000 บาทเอาไปครับ 279,000 เอา Vios 1.5 รุ่น G ปี 13.14 ไปใช้นะครับ ถือว่างดงามเลยอ่ะขยับมาคันนี้ คันนี้ดีกว่านะ เป็นโฉมเดียวกันนะครับ เป็นตัว Gen 3 ไม่ได้ change เหมือนกัน มีการปรับราคาด้วยคันนี้นะครับ แต่คันนี้ดูจากรูปโฉมและดูจากล้อแม็กอะไรเรียบร้อยแล้ว คันนี้เป็น 1.5 รุ่น J นะครับ รุ่น J คือตัวเริ่มต้นครับ แต่อย่าไปด้อยค่านะครับ ความเป็น Vios ครับ เครื่องยนต์อึดถึกทนครับ คันนี้เป็นปี 15 ด้วยนะครับ เป็นปี 2015 นะครับ เป็นตัวสุดท้ายของโฉมนี้แล้วเขาเรียกว่าโฉมก่อน Minor Change นะครับ ขึ้นปลายปี 16 เนี่ยก็จะเป็นโฉม Gen 3 หมดแล้วนะ 16 17 18 นะครับ 19 20 เนี่ยจะเป็นโฉม Gen 3 ที่เป็น Minor Change ละ คันนี้ก็ยังเป็นปี 15 แล้วก็เป็นโฉม Gen 3 ก่อน Minor Change อยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ 1.5 รุ่น J ครับ มาดูราคากันนิดนึงนะครับ ราคาหน้าป้ายอยู่ที่ 279,000 บาท ราคาเท่ากันเลย 279,000 นะครับ แต่คันนี้ได้รุ่น J คันนี้ได้รุ่น G ก็คือตัวรองท็อป คันนี้ได้ตัวเริ่มต้นนะครับ ราคามันเท่ากันแปลกไหมแปลกไป งั้นเอา 279,000 เอาไปเลยครับ 259,000 บาท ลดไปอีก 20,000 นะ 259,000 คันนี้นะครับ 1.5 รุ่น J ดูเลขไมล์กันนิดนึง ดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 28,000 กิโลนะครับ ก็ราคาแบ่งปันไปเลยแล้วกัน เอา Gen 3 ไปใช้ในราคา 259,000 รุ่น J นะครับ รถน้ำมันล้วนคันนี้ ทั้ง 2 คัน รถน้ำมันล้วนนะครับที่ผมเอามาให้ดูวันนี้นะครับ น้ำมันล้วนๆเลยนะครับ ไม่มีติดกงติดแก๊สอะไรมานะครับ ก็เดิมๆครับ 259,000 นะ ราคาประหยัดนะครับ เอา Vios Gen 3 ก่อน Minor Change ไปใช้ สภาพรถกริบๆแบบนี้ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเหมือนกันนะในราคานี้ เมื่อก่อนเนี่ย 259,000 ซื้อได้แค่ Gen 2 เอง ตอนนี้ซื้อ Gen 3 ตัวก่อน Minor Change ได้นะครับ Gen 2 ก็จะเป็นโฉมนี้นะเดี๋ยวเรามาดูราคา Gen 2 ดีกว่าคุณผู้ชม ทะเบียนตามนี้เลย 4163 นะครับ Vios 1.5 ลืม1น่าจะเป็น 1.5e คันนี้ นี่ 1.5 รุ่น E นะครับราคาหน้าป้ายอยู่ที่ 229,000 บาทนะฮะ 229,000 อุ้ยราคามันจะเท่ากับตัว Gen 3 อยู่แล้วคุณบิวจัดให้ครับฝั่งนี้จัดให้ฝั่งนี้เจ้านายจัดลดราคามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Vios Gen 2 ครับคุณผู้ชมเป็นปี 2012 ครับ 1.5 รุ่น E ฮะล้อแม็กลงมาให้ใหม่ครับนี่ ล้อแม็กลงมาให้ใหม่นะครับคาลิปเปอร์นะฮะคาลิปเปอร์เป็นคาลิปเปอร์หลอกนะครับเป็นครอบคาลิปเปอร์เฉยๆนะครับก็ถือว่าโอเคสำหรับใครที่ไม่ได้อยากได้ขับเดิมๆสักเท่าไหร่อยากมีล้อแม็กไว้แต่งไว้ด้วยอะไรด้วยนะครับมีสเกิร์ตให้ด้วยนะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยงามเลยจากราคา 229,000 ครับเอาไปฮะ 210,000 บาทลดไปอีก 19,000 นะโอเคไหม 210,000 บาทได้ Gen 2 สภาพดีๆไปใช้นะครับได้ล้อแม็กไปใช้เรียบร้อยแล้วด้วยนี่พาดูเดินดูรอบคัน นะได้ล้อแม็กไปใช้สวยงามคุณผู้ชมเป็นไง นะครับ งดงามเลย Gen 2 นะครับ Gen 2 เนี่ยผมกล้าบอกได้เลยว่าทุกวันนี้หลายคนยังใช้งานอยู่นะครับหลายหลายคนยังใช้งานอยู่นะครับและคันนี้ก็ถือว่าสวยด้วยล้อแม็กนะฮะรู้สึกจะเป็นขอบ 16 นะรัดมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับเดิมๆเขาจะเป็น 15 นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับจากราคาหน้าป้ายเนี่ย229เหลือ 210 นะครับปี 12 แต่เลขไมล์เนี่ย 115,000 โลเองคุณผู้ชม ปี 12 นะแต่ไมล์ 115,000 โลเองนะครับถือว่าคุ้มเลย 210,000 บาทเอาไปครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะสำหรับคนที่กำลังหา Gen 2 จริงๆนะครับเอาแบบราคาถูกผมมีอีกคันนึงแบ่งปันนะราคาแบ่งปันไม่ใช่คันนี้นะ วันนี้ ไม่ได้เอาออกมาตั้งตรงนี้นะครับแต่เป็นรถ turn ลูกค้า turn เข้ามาราคาแบ่งปันครับเป็น Gen 2 นะปีเดียวกันเลยโฉมนี้เลยนะครับปี 2012 นะครับแต่เป็นตัวฉลอง 50 ปีนะดิสเบรกจะเป็น 4 ล้อนะครับคันนั้นขายอยู่เพียง 179,000 บาท ไมล์ประมาณเดียวกันไมล์ 117,000 โลประมาณนี้นะครับแต่ราคาขายอยู่เพียง 179,000 บาทถ้าใครสนใจฟังมาถึงตรงนี้แล้วและสนใจ Gen 2 ราคาประหยัดประหยัดแบบนั้นโทรมาหาผมครับเบอร์โทรใต้คลิปครับ 0855366287 บิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับก็ add ไลน์ได้นะครับสำหรับเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวผมพามาดู Gen 3 โฉมมันเช็คกันก่อนนะครับอันนี้น้องเช็ดรถอยู่ผมไม่อยากกวนเขาเช็ดรถนะ เรามาดู Gen เรียกว่า Gen ล่าสุดดีกว่า Gen ล่าสุดของ Toyota Vios นะครับเป็นตัว Gen 3 และเป็นโฉม Minor Change นะครับคันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้นะเป็น Vios 1.5 รุ่น Mid นะครับปี 2019 นะครับก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก 6,100 เองคุณผู้ชมคันนี้นะพวกนี้ก็จะผ่อนแล้วแต่ rate ไปนะไอ้พวก 200,000 กว่าๆนะเมื่อกี้ผมลืมแจ้งราคา rate ผ่อนไปนะครับเอาเป็นว่ายังไงเนี่ยถ้าใครสนใจคันไหนที่ผมถ่ายรีวิวให้ดูนะครับก็สามารถติดต่อโดยผมโดยตรงได้เลยนะครับเพราะว่า rate ผ่อนเนี่ยบางทีมันจะขึ้นอยู่กับอาชีพด้วยว่าคุณเป็นอาชีพอะไรพนักงานบริษัทหรือเปล่าหรือว่าค้าขายธุรกิจส่วนตัวนะครับ rate ผ่อนอาจจะแตกต่างกันออกไปหลักร้อยนะการจัดไฟแนนซ์นะครับแต่ถ้าเกิดราคาซื้อสดก็หลังไมค์มาได้เลยเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับเบอร์โทรหน้าคลิป 536-6287 บิวเพชรยนต์ครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ยินดีเลย และเรามาดูคันนี้กันนะครับ Gen 3 Minor Change 1.5 รุ่น Mid ปี 2019 ครับเรียกว่าเอารถปีใหม่ๆใหม่ แบบโอเคไปใช้เลย เป็นรถสภาพเกรด A ทุกคันนะที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ เกรด A คืออะไรฮะ บางคนไม่ทราบนะครับว่าอุ้ยทำไมรถคุณบิวราคาประมาณนี้นะครับ ราคารถเกรด A จะเป็นแบบนี้ครับ รถเกรด A คือพี่ซื้อไปสบายใจ นะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำผมดูแล maintenance ให้ ผมไม่ได้ขายรถตามสภาพนะครับ อะไรมันสึกมันหลอผมจัดการให้นะครับ อะไรมันไม่เรียบร้อยผมจัดการให้นะครับ ในราคานี้ที่จบเลย รถเราไม่ได้ใช้แค่เดือน 2 เดือนนะครับ เราใช้ไปอีกหลายปี ซื้อดีๆ ซื้อทีเดียวไปเลยครับนะครับ คันนี้เป็น Gen 3 โฉม Minor Change ปี 19 รุ่น Mid เป็นตัวรองท็อปครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อย Daytime Running Light มีให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ล้อแม็กเป็นรมดำตอนนี้ผมแจ้งไปนะครับ จอ touch screen แอร์ออโต้มันจะมีให้ครบหมดแล้ว และคันนี้รุ่น Mid ความเป็นรุ่น Mid ก็คือข้อดีคือมันเป็นเบาะหนังนะครับนี่รุ่น Mid มันจะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับ ถามผมเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลถ้าถามผมจริงๆนะ หลาย ๆ คันที่ผมถ่ายมาให้ดูเนี่ย ผมก็แนะนำเป็นโฉมนี้นะ เพราะว่ามันเสียเงินทีเดียวจบนะครับ เราไม่ต้องแบบว่าดูแลอะไรมันเยอะมากมายนะครับ เอาปีใหม่ ๆ ไปใช้แบบสบายใจเลย จอ touch screen มีให้พร้อมแล้วนะครับแอร์ออโต้นะพวงมาลัย multifunction ภายในสวย ๆ สภาพน้อง ๆ ป้ายแดงนะครับ 359,000 คุณผู้ชมคันนี้นะ ได้รถสีขาวไปใช้ ได้เป็นตัวโฉมเขาเรียกว่าโฉมสุดท้ายของวีออสไปแล้วนะไปใช้ด้วยในราคา 359,000 คุณผู้ชม ฟรีดาวน์นะครับ ถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าอาชีพพนักงานบริษัท รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมข้าราชการและวิสาหกิจนะครับ ก็เอาดอกเบี้ยพิเศษไปเลย 2.79%จะผ่อนอยู่ประมาณ 6,100นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 6,100 เท่านั้นเองนะสำหรับ Vios โฉมปัจจุบันโฉมนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจน่าเป็นทางเลือกมากๆ ถ้าถามผมเองเนี่ย หลายๆคนเนี่ยจะเห็นอยู่ว่าผมอาจจะถ่ายแต่ Gen 3 โฉมเนี้ยนะครับ เพราะว่าผมมองว่าซื้อไปแล้วมันจบนะครับ ผมก็อยากให้ลูกค้าได้สิ่งดีๆไปใช้เลยทีเดียวนะครับ แต่บางคนเนี่ยอาจจะไม่สู้ในเรื่องของ rate ผ่อนเขาอาจจะบอกว่าผ่อน 6,000 กว่าเนี่ยมันแรงไปนะครับ แรงไปก็โอเคนะเข้าใจได้นะครับ ถ้าแรงไปก็ต้องยอมรับว่าเราอาจจะได้เป็นพวกนี้ Gen 3 ก่อน Minor Change นะครับ หรือว่าเป็น Gen 2 ไปแทนนะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับอ่ะเรามาดูคันถัดไปเป็นคันสีแดงคันนี้นะครับ คันนี้สีแดงรู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะติดแก๊สมานะครับผมแจ้งตามตรงนะ รถสภาพไหนผมแจ้งสภาพนั้นนะครับ รถสวยครับโครงสร้างเดิมครับ แต่ติดแก๊สมานะครับ รู้สึกว่าจะยกเลิกแก๊สไปแล้วนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องแจ้งลูกค้าตามตรงนะครับ ว่ามันติดแก๊สมาถ้าใครไม่ชอบข้ามได้เลยนะครับ แต่ผมมารีวิวแล้วผมก็รีวิวให้ดูก่อนละกันเนาะ เป็นทะเบียน 5045 นะครับ สีแดงเป็น Vios Gen 3 ก่อน Minor Change นะครับ เป็นติดแก๊ส LPG มานะครับ แล้วก็ยกเลิกแล้วนะครับ เป็นตัว 1.5e ปี 2013 นะฮะ ราคาอยู่ที่ 249,000 ก็จัดว่าถูกเลยได้ Vios Gen 3 ในราคาที่ถูกไปนะครับ ติดแก๊สแล้วก็ยกเลิกไปแล้วเช็คอะไรให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับรถปกติทุกอย่างนะครับใช้งานได้ทั่วไปเลยนะครับสภาพคือดีนะครับรถโครงสร้างเดิมนะ249,000 เผื่อใครไม่ซีเรียสเรื่องติดแก๊สมาแล้วยกเลิกไปแล้วนะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับภายในอาพาไปดูมันจะเป็นโฉมเดียวกับพวกนี้นะจะเป็นเบาะผ้านะครับภายในจะเป็นเบาะผ้า นี่จะเป็นเบาะผ้าสภาพภายในสวยเอี่ยมเลยเดิมๆเลยนะครับ249,000 ไมล์อยู่ที่ประมาณ 160,000 นะไมล์อยู่ประมาณ 160,000นะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูเลขไมล์ไมล์ 168,000 นะครับไมล์ 168,000 ในราคา 249,000 บาท ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นตัวเลือกเหมือนกันสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าด้วยบริษัทด้วยมาตรฐานบริษัทเองอะไรเองนะครับเนี่ยผมแพนกล้องให้ดูนะเราเช็ครถให้ทุกคันนะครับตรงนี้ก็ผมขายมาเนาะคุณผู้ชมจะเห็นผมในนามบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายและในนามบิววีออสมือสองนะครับผมขายไปแต่ละคันแต่ละคันก็ผมไม่เห็นมีคันไหนกลับมาสักคันนึงนะครับไม่มีคันไหนกลับมานะไม่มี feedback อะไรเลยนะครับก็ดูแลสภาพจัดการให้ทุกอย่างนะครับตรงนี้มันเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือด้วยรถทุกคันผมตรวจสภาพรถให้ฟรี274 จุดนะครับมีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะต่างจังหวัดออกได้ครับเพียงแค่ดูคลิปเดียวเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนเนี่ยนะฮะที่ดูรถทั้งหมดของผมมานะครับแล้วอยากให้ผมเพิ่มเติมอะไรแจ้งได้ครับติดต่อมาแจ้งกันได้นะครับคุณบิวผมมองคันนี้ผมสนใจคันนี้แต่ผมดูรายละเอียดไม่ชัดเลย ช่วยไปถ่ายคลิปให้ดูหน่อยได้ไหมได้นะครับเดี๋ยวผมมาแงะแซะแกะเกาให้ดูแบบรอบคันอีกรอบนึงถ้าพี่ๆสนใจคันไหนเนี่ยโทรมาหาผมชี้มาได้เลยว่าเป็นคันไหนนะครับเดี๋ยวผมไปรีวิวให้ดูแบบแยกเดี่ยวแบบส่วนตัวกันอีกรอบนึงเลยนะครับและคันสุดท้ายครับเรามาดูคันนี้กันนะครับ Vios Gen 2 ครับ 6290 นะครับคันนี้รู้สึกจะเป็นปี 2011 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าข้างในนะสวยนะคันนี้สวยนะ 1.5 รุ่น E ปี 2011 ครับคุณผู้ชมเลขไมล์ 144,000 โลนะครับราคา 199,000 คุณผู้ชม ราคาไม่ข้าม 200,000 นะครับราคาไม่ข้าม 200,000 เลขไมล์อยู่ก็โอเคนะปี 11 นะครับผ่านมาแล้ว 13 ปี 13 ปีเนี่ยไมล์ 140,000 เฉลี่ยแล้วก็วิ่งมาประมาณปีละ12,000 โลนะครับถ้าเกิดว่าเทียบเฉลี่ยต่อปีแล้วจริงๆนะครับแต่ถามว่าผมแนะนำไหมนะครับผมแนะนำสำหรับคนที่อยากได้รถสักคันหนึ่งไว้ใช้จ่ายไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับเพราะว่าให้ผมแจ้งตามตรงนะ แบบพูดกันแบบพูดคุยกันบ้านๆเลยถามว่าทนไหม Vios Gen 2 Vios Gen 2 โคตรทนคุณผู้ชมโคตรทนจริงๆนะครับผมขออนุญาตใช้คำนี้เลยนะครับแต่นะแต่อะไรแต่อายุรถที่มันเยอะแล้วนะครับ มันก็เหมือนคนนะคุณผู้ชมผมแจ้งลูกค้าผมทุกคลิปเลยมันเหมือนคนคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเหมือนผมอะผมอายุสัก30กว่าเนี่ยผมบอกว่าผมเข้าโรงพยาบาลตลอดเลยนะครับผมดูแลตัวเองดีตลอดเลยแต่เครื่องในไส้โบผมกระดูกอะไรของผมเนี่ยมันก็เสื่อมไปตามอายุการใช้งานถูกต้องไหมครับต่อให้ผมเข้าโรงพยาบาลดีตลอดแค่ไหนนะครับมันก็ต้องมีวันที่แบบว่าเสื่อมอยู่ดีนะครับรถก็เหมือนกันนะครับรถก็เหมือนกันต่อให้มันเข้าศูนย์ maintenance โครงสร้างผมเนี่ยการันตีโครงสร้างเกรด A ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน แต่รถอายุมันก็นานนะครับมันก็ต้องผ่านการดูแลมาพอสมควรเนาะตรงนี้ถ้าเกิดว่าซื้อรถปีเก่าๆเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจกันนิดนึงว่าอ่ะคุณผู้ชมซื้อไปเนี่ยคุณผู้ชมจะปล่อยปละละเลยมันไม่ได้ นะครับคุณผู้ชมก็ต้องดูแลมันเพราะฉะนั้นผมแนะนำเหมาะสำหรับคนที่ ดูแลรถพอสมควรนะครับไม่ได้แบบว่าขับอย่างเดียวเลยอะนะฮะก็ดูแลมันหน่อยแล้วกันถ้าเกิดว่าเล่นปีลึกนะครับถ้าเกิดเราสะดวกแบบว่าลดราคาถูกๆปีลึกๆอย่างนี้นะครับผ่อนถูกๆนะเราก็ต้องดูแลเขานิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากสบายใจนะครับซื้อแล้วจบนี่พวกนี้ Gen 3 Minor Change นะครับปี 17 18 19 เป็นต้นไปนะครับก็ซื้อแล้วจบนะครับวิ่งไปเลย 10-20 ปีสบายๆนะครับตรงนี้ก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับอัปเดตในดูของเรื่องของ Vios พูดคุยกันเล็กน้อยนะครับไม่ค่อยได้พูดคุยกันเท่าไหร่ช่วงนี้ผมก็จะ Vios ไม่ค่อยได้เข้าใหม่นะครับ ช่วงนี้ Vios ไม่ค่อยได้เข้ามาใหม่นะก็ เลยไม่ได้ค่อยถ่าย Vios ให้ดูนะช่วงนี้จะถ่ายเป็นยาริสให้ดูซะส่วนใหญ่นะครับยาริสเข้ามาเยอะเลยใครสนใจยาริสก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับขายได้ทุกรุ่นแหละของผมอะนะ ทุกรุ่นจริงๆนะพี่ๆสนใจแคมรี่ป่ะนะแคมรี่ผมก็ขายได้กระบะผมก็ขายได้แค่ว่าถูกใจใครนะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับใครสนใจรุ่นไหนคันไหนติดต่อผมมาครับ 085-536-6287 บิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ยินดีให้บริการเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ